ครับส่งงานครับคันนี้นะครับ เป็น Volk Swaken นะครับ ลูกค้าทำการติดตั้งนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ LED บี สิบเอ็ด นะครับ พร้อมกรอบวงแหวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงครับ สตาร์ทรถครับ พร้อม Daylight Audi Style นะครับ step แรกจะปรับซ้ายขวาก่อนนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะเป็น turn running นะครับ เป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวจะกลับมาเป็น Daylight เหมือนเดิมนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่นะครับ จะเป็นกรอบวงแหวน LED BM Style นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED บี สิบเอ็ด นะครับ ขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ ทุกตัวของร้านนะครับ เป็นไฟสูงต่ำในตัวนะครับ ผมลูกค้าค่อนข้างแตกลายงานนะครับเนี่ยครับ อ่า ดูแสงหน้ารถนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงไฟต่ำนะครับ สูงครับ โอเค ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถนะครับ สว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนี่ยนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีนะครับ ขอบคุณครับ